ครับผมวันนี้เรามาดูนะครับเครื่องตัดหญ้า ฮอนด้า GX35 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับเวลาตัดแล้วมันสั่นนะครับเครื่องสั่น สั่นแล้วมันสะท้านนะครับสะท้านแล้วก็ ทำให้เราแขน เหมือนกับมันชานะครับมันไม่นิ่มครับ ก็ อันนี้นะครับก็ เจอสาเหตุนะครับผม คลัตช์นะครับ คลัตช์หมดนะครับคลัตช์หมดเหลือแต่เหล็กนะครับแล้วก็ค้างด้วยนะครับ ค้างด้วยก็คือเดี๋ยวตัวนี้นะครับต้องเปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับ อาการสั่นนะครับเพราะว่าแกนตัวนี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนน่าจะเพิ่งเปลี่ยนนะครับยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับผมเดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ตรวจเช็คเครื่องให้นะครับผมอันนี้ไม่มีไส้กรองอากาศนะครับ ไม่มีไส้กรองอากาศนี่ก็ต้องระวังนะครับเวลาฝุ่นมันเข้านะครับเข้าห้องเผาไหม้ทำให้เครื่องยนต์ เสียหายเร็วนะครับชำรุดเร็วครับผม โอเคครับผมครับขอบคุณลูกค้าครับเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับผม